สวัสดีครับ วันนี้ biztalk Gadget นะครับก็จะพามารีวิวเจ้า realme 11 Pro+ 5G นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่เห็นแล้วรู้สึกว่าอยากได้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการดีไซน์ที่ทำออกมาได้ดูพรีเมียมแล้วก็ดูเหมือนเครื่องประดับเลยนะครับ ก็การออกแบบสีแล้วก็ลวดลายของตัวเครื่องเนี่ย มันดูเป็นสินค้าพรีเมียม ก็ต้องบอกว่ามันถือแล้วดูดีนะครับผมโดยเฉพาะสัมผัสของหนังวีแกนที่ใช้เนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่ากำลังถือเครื่องประดับอีกชิ้นเลยครับ แต่ก็ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนยุคนี้เนี่ยมันจะสวยอย่างเดียวไม่ได้ เพราะถ้าหากว่าเอามาใช้แล้วเนี่ยมันความรู้สึกมันไม่ดี มันถ่ายรูปไม่สวย เล่นเกมก็ไม่ได้เนี่ย มันก็กลายเป็นว่าก็คงไม่มีใครอยากจะถือนะครับ ก็เอาล่ะเรามาลองดูกันว่าเจ้า realme 11 Pro+ 5G เนี่ย มันนอกจากความสวยของมันแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากสเปคกันเลยนะครับสำหรับเจ้า realme 11 Pro+ 5G เนี่ย มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขอบโค้งนะครับ 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2412x1080 นะครับ รองรับ refresh rate สูงสุดที่ 120 Hz ด้านประสิทธิภาพความเร็วนะครับ เจ้ารุ่นนี้เนี่ยใช้ชิปเซ็ต Dimensity 7050 5G 8 Core 64 บิต กระบวนการออกแบบ 6 นาโนเมตรนะครับของ TSMC บริษัทผลิตชิปชื่อดังจากไต้หวันนะครับผม แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมรองรับระบบชาร์จไวแบบ 100 วัตต์นะครับ ซึ่งในกล่องก็ให้อะแดปเตอร์แบบ 100 วัตต์มาด้วย ตรงนี้เนี่ยทาง realme เองก็เคลมว่าสามารถชาร์จได้เต็ม 100%ภายใน 26 นาทีนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยให้มาถึง 200 ล้านพิกเซลเลยนะครับ มาพร้อม OIS Super Zoom นะครับ ก็ต้องบอกว่ากล้องหลังเนี่ยเป็นการพัฒนาร่วมกับทาง Samsung นะครับผมในการพัฒนาการถ่ายภาพ ซึ่งเจ้ารุ่นนี้เนี่ยให้เซ็นเซอร์มาขนาด 1/1.4 นิ้วนะครับ หรือว่า 1 นิ้วนิด ๆ เลยนะครับ พร้อมรูรับแสงกว้างสุดที่ f 1.69 นะครับ นอกจากนี้ยังมีเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลที่ถ่ายกว้างได้ถึง 112 องศา พร้อมให้รูรับแสงมาที่ f 2.2 ไหนๆก็พูดถึงสเปคกันแล้วนะครับ ลองมาดูภาพถ่ายกันดีกว่าครับ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถถ่ายภาพออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็เรามาเริ่มต้นกันที่ภาพถ่าย portrait กันก่อนเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ารูปเซตนี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายคนเลยนะครับ มีแต่ถ่ายสัตว์ล้วนๆนะครับผม มาดูรูปแรกกันก่อนเลยนะครับ รูปนี้ผมไปถ่ายน้องหมีที่เซ็นทรัลเวิลด์ อันนี้เป็นตุ๊กตานะครับ ก็จะเทียบกันให้เห็นชัดๆ ถึงการทำเบลอหลังของเจ้าตัวนี้เนี่ยว่ามันดีจริงไหม เรามาดูรูปแรกที่มีคนอยู่ในระดับเดียวกับน้องหมีนะครับ ก็จะเห็นว่าน้องหมีเนี่ยชัดที่สุดเพราะว่าเป็นจุดโฟกัส ส่วนทั้ง 4 คนที่อยู่ถัดไปเนี่ยก็จะเริ่มเบลอเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นก็จะเบลอแบบละลายไปเลย ส่วนอีกรูปหนึ่งมีคนอยู่ไกลๆ ก็จะเห็นว่าจุดชัดที่สุดเนี่ยเหลือแค่ น้องหมีตัวเดียวนะครับแต่หากสังเกตที่พื้นก็จะเห็นว่ามันไล่ระดับการเบลอได้สวยจริงๆนะครับผมมาดูรูปน้องช้างกันบ้างอันนี้ไปที่สวนสัตว์แล้วนะครับก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะถ่ายย้อนแสงในภาวะแดดจัดเนี่ยหรือถ่ายตามแสงตอนแดดจ้าเนี่ยภาพก็ถูกจัดการแสงมาอย่างดีนะครับหรือจะซูมเข้าไปถ่ายใกล้ๆตัวน้องเนี่ยก็ยังถือว่าไม่เสียความคมชัดนะครับเรามาดูภาพถ่ายกิ้งก่าในตู้กระจกกันบ้างก็ต้องบอกว่าตู้กระจกเนี่ยมันไม่ได้ใสนะครับตัวกระจกเนี่ยไม่ได้ใสมากแต่กล้องก็เก็บรายละเอียดความคมชัดได้ถือว่าดีครับ ลองซูมไปถ่ายคาปิบาร่ากันบ้างก็กำลังเล่นน้ำอยู่ภาพก็ออกมาถือว่าชัดแล้วก็ไล่การเบลอภาพได้ดีทีเดียวครับเช่นเดียวกันครับซูมไปถ่ายภาพคุณแฟลตนะครับที่เป็นสล็อตชื่อดังของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยในแบบก็ชัดครับแล้วก็ดูเด่นครับในขณะที่ฉากหน้าและฉากหลังก็ถือว่าเบลอได้สวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆครับมาดูการซูมไปถ่ายเจ้าฮิปโปกันบ้างรูปนี้ถือว่าตัวแบบเนี่ยชัดเจนแต่ว่าเหมือน AI จะจัดการจุดเบลอภาพไปนิดนึงตรงหญ้าด้านหลังของเจ้าฮิปโปนะครับมันดูเบลอเยอะไปนิดนึงนะครับส่วนน้องแรดรูปนี้ไม่ต้องซูมครับเพราะว่าน้องออกมาให้ถ่ายกันใกล้ๆเลยได้เห็นรายละเอียดของผิวน้องชัดๆเลยครับแต่ถ้าเอาไปถ่ายสัตว์แบบฝูงไกลๆเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าภาพที่ออกมามันอยู่ในระดับที่โอเคนะครับเพราะว่าหากขยายดูรูปจริงๆก็จะเห็นว่ามันเสียรายละเอียดไปนิดนึงครับผมมาดูการถ่ายภาพวิวทั่วไปกันบ้างครับรูปแรกเนี่ยก็ต้องถือว่าความคมชัดถือว่าทำได้ดีเลยครับสีท้องฟ้าเนี่ยไม่ถูกเร่งมากจนเกินไปดูออกมาเป็นธรรมชาติครับลองมาดูภาพถ่ายตอนเย็นกันบ้างที่เป็นภาพจากริมทะเลนะครับรายละเอียดก็ต้องถือว่าออกมาใช้ได้ครับภาพย้อนแสงตอนพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินเนี่ยก็ถือว่าภาพออกมาสวยแล้วก็สามารถที่จะเอาไปแต่งภาพต่อได้ไม่ยากเลยครับลองมาดูภาพถ่ายในอาคารกันบ้างครับก็โดยรวมต้องถือว่าทำได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นโทนสีแดงหรือสีน้ำเงินในอาคารเนี่ยรูปออกมาดูดีแล้วก็สีเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างตรงกับสถานที่จริงที่ผมไปถ่ายครับถ่ายอาหารเป็นยังไงมั่งก็ลองมาดูรูปข้าวผัดสับปะรดกันครับก็ต้องบอกว่ากล้องเนี่ยถือว่าเก็บรายละเอียดของตัวอาหารได้ดีครับตัวของเม็ดข้าวอะไรเนี่ยก็ถือว่ามีความชัดเจนแต่ด้วยความที่ผมถ่ายย้อนแสงเนี่ยรูปก็เลยดูฟุ้งๆไปนิดนึงมาดูรูปจากกล้องหน้ากันบ้างครับเจ้าตัวนี้ให้กล้องหน้ามาถึง32ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.45 มุมกว้างของกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่กว้างได้90องศาสำหรับรูปที่ออกมาเนี่ยก็พูดได้คำเดียวครับว่าเก็บทุกรูขุมขนจริงๆส่วนวิดีโอเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมลองถ่าย figure ในบ้านตัวเองนะครับโดยที่ปรับความละเอียดของตัวกล้องวิดีโอเนี่ยไปที่ Full HD นะครับ 1080p แบบ 60 เฟรมนะครับก็การถ่ายของผมเนี่ยผมลองขยับไปมา เพื่อดูว่ามันโฟกัสมันหลุดบ้างไหมนะครับ แล้วภาพมันยังเนียนอยู่ไหมเมื่อเราเนี่ยเอากล้องส่ายไปมานะครับ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวก็ต้องบอกว่ามันทำได้ดี สมกับราคาค่าตัวอยู่นะครับ จบเรื่องกล้องไปแล้วนะครับ ก็มาดูเรื่องการเล่นเกมกันบ้างนะครับ เพราะว่าสมาร์ทโฟนสมัยนี้นอกจากเขาจะแข่งกันเรื่องการออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องให้สวยนะครับ แข่งกันเรื่องตัวกล้องนะครับ ว่าจะต้องมีจุดเด่นของการถ่ายภาพเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการเอาไปเล่นเกม เพราะถ้าสมาร์ทโฟนที่ซื้อไปเนี่ยมันเล่นเกมได้ไม่ดี หรือว่ามันมีการกระตุกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คนที่จะตัดสินใจเนี่ยก็คงจะคิดหนักเหมือนกันว่าจะซื้อรุ่นนี้ดีไหมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่มีราคาเกิน10,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะการทดสอบเกมเนี่ยผมก็เลยทดสอบเกมตั้งแต่ ROV ที่เป็นเกมทั่วไปที่เครื่องอะไรก็เล่นได้นะครับ แล้วก็กระโดดไปถึงเกมที่กินสเปคสูงๆอย่าง Genshin Impact ก็ลองมาดูกันเลยนะครับว่ามันสามารถเล่นเกมได้ไหลลื่นขนาดไหนครับ ลองไปดูกันเลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า realme 11 Pro+ 5G นะครับ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาที่ 16,999 บาทนะครับ แล้วก็ให้แรมมา 12 จิก ส่วนรอมเนี่ย 512 จิก ก็ต้องถือว่าคุณภาพเนี่ยสู้กับคู่แข่งในเรทราคาใกล้เคียงกันได้นะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีจุดเด่นตรงความสวยของตัวเครื่องพื้นหลังนะครับที่มีความโดดเด่นมากกว่าคู่แข่งนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบสมาร์ทโฟนที่ถือแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องประดับเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่คุณไม่ควรจะพลาดนะครับ แล้วก็ซื้อมาถือเนี่ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยดูดีขึ้น แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกเราได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการรีวิว gadget ใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎแซงโอต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ